จ้าพ่อจ๋าสวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไงเนาะพ่อมื้อนี้
เอาสามสีน้อยครับ
เออมื้อนี้ไข้อยู่เนาะ
ครับ
น้อยสุดท้ายก็บนล่างอยู่แม่นบ่พ่อ
ไอ้สุดท้ายบนล่างเนาะ
อืมไข้อยู่ไข้อยู่มื้อนี้ ผ่านฉลุยได้อยู่ สีนี่แม่เนาะพ่อเนาะ สมศักดิ์ศรีเนี่ย เอาไปต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เลขหลักหยังพ่อจ๋า
สองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหก ตัวประกบเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง สามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามศูนย์สามหนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเจ็ด หกแปดหกเก้า หกศูนย์หกหนึ่ง ชุดวินตัวใดพ่อ
เก้าสามหกเจ็ดสี่
เก้าสามหกเจ็ดสี่ตัวระว่างเก้ากับสามเนาะ
ครับ
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมนะคะ สำหรับมื้อวันที่ยี่สิบสอง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ ชุดนี้เป็นชุด เอ่อชุดใหญ่ชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไผที่ ติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาหรือฮานอยของพ่อพรมกะ พิจารณาเลยมื้ออื่นชุดนี้คือชุดเต็มของ ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะนำไปพิจารณานำไปคัดกรองได้ อืมปากกาแดงเบิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลักนะคะสองสามสี่ห้าหก ตัวประกบเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จับคู่สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์สองหนึ่ง สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง ชุดวิ่นเก้าสามหกเจ็ดสี่ ตัวระว่างสุดๆคือเก้ากับสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จะเอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่ เด็กเขาย่างดีขนาดนี้
ครับไม่ก็ เขาพ่อจะได้ทึนนี่ดอกที่ก็ว่างก็ได้ มันก็หอบเขาคือมาสองมื้อแล้วล่ะ ก็ผู้ใดจะไปเล่นเหล้าก็อยู่ในนี่ละถ้าเที่ยวขาดออกไปว่าเตะ ขาดออกไปว่าเบิด มันก็จะอยู่ในนี่ละที่กันบ่บ่นบ่ตองบ่หยังอ่ะ คันบ่นก็ตองกันบ่ได้ ที่จับคู่ได้อยู่ อันที่เขาเขาบ่ยากกันที่รถก็บ่ยากคือกันล่ะเข้าก็ได้ แต่ว่าอันเดือนนี่ หลายแนวเขาว่าหมดอยู่เป็นหุ่นเป็น สารพัดน่ะเขามาส่วนสุแนวก็ดอก คันเราไปเล่น ส่วนสุแนวก็ได้ส่วนสุแนวคือเขานั่นล่ะ ถึงว่าน้อยพวกเขาหลายก็อันนั้นก็อันเดือนก็เขาไปหลายอยู่
หุ่นออกอยู่เบิดมือแม่นบ่พ่อ
ครับหุ่นดอกวัดมือจะว่าหุ่นเอียงแนวไล่ตา
<laughs>
หลายก็ปวด แล้วพวกผมก็ซ้อมมึงอยู่ดอกว่าพวกเอาไปเล่นก็มีดอกแล้วว่าก็ได้
จ้า
เป็นเล่นหุ้นเล่น เป็นหุ้นจีนเป็นเหล้าจีนนี่อย่างแน่อินโดจีนอินโดนีเซียอย่างแน่
จ้า
ว่าตัวมันเฮ็ดออกมาครั้งว่าเนี่ยแต่เฮ็ดเงินคนในว่าซั่นเนาะ
<laughs>
กันบ่มีผู้เล่นเขาก็บ่เฮ็ดออกมาหรอกว่าเขาก็เห็นตกมาให้คนซื้อนั่นล่ะ
แม่นอยู่พ่อ
มันก็ได้ คันเจ้าไปเล่นกับชุดนี้ละเรียกเอาเลย บ่ไปเล่นเลยบ่เขาวันนึงกับเขาวันนึงอยู่หั่นละหมดมื้อนั่นล่ะ
อยู่ในนี้ล่ะติ
เพราะว่า อันเดียวดอกมันเขาได้สุแนวนั่นล่ะ
จ้า
อืมแต่ มันก็ ผมเบิ่งแล้วมันก็เขาคือๆมาสองมื้อแล้วล่ะ แต่ว่าเขาเบิดก็ถึงว่าบ่เขาเบิดก็เขามา ไล่เลียกันมาอยู่ ปัจจุบันก็มาเขาบนล่างให้อีกอยู่ ก็คืออยู่กะทิพอได้เฮ็ดดอกหรือว่าก็ได้ ครับผมก็ว่า นี่แหละตัวระวังกับตัววินนี่แหละ มันก็สำคัญอีหลี คันผู้ใดก็เบิ่งในตัววินตัวหยังมันนี่ก็ได้เดี๋ยวเลขหยังบ่ลึงก็ได้
มื้อนี้ชุดชุดวิ่นเข้าเบิดเนาะพ่อเนาะมื้อนี้เนาะ
เมื่อเขาเอา ครับผมเล่นเขาเวิร์ดมื้อนี้
อืม
แต่ว่าผู้เอาไปเล่นก็เอาไปเล่นโลด มันบ่มีการพลาดดอกว่าเขาวันหนึงก็เขาวันหนึงอยู่ดอก ครับก็มีเท่านั้นล่ะคำแนะนำก็ได้บ่มีหยังหลายดอก
จ้าพ่อคอยตัวเลขแนวทางพ่อเฮงๆปังๆเข้าซีน้อยบนล่างเนาะมื้ออื่นเนาะซีน้อยหาน้อยพุ่นละ
ครับ
จ้า เอาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมผ่านไปเนาะแอดก็จะพ่วงท้ายด้วยตัวเลขแนวทางของ เจนางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอ่อตัวเลขแนวทางของเจนาง มือนี้นะคะท่านผู้ชมขานี่มึงดู เข้าหกแปด ตรงๆเลยนะคะ เข้าล่าง บนก็มาเข้าสองหา บนก็มาเข้าสองหาแอดจับสามตัวเป็นเจ็ดหาสอง เลขออกสามหาสอง สามศูนย์หา เอาบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่เป็นหยังมืออื่นเอาใหม่ เอามืออื่นของแอดมีตัวใดมึงดู นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะมืออื่น ตัวเลขแนวทาง ส่วนมากแอดจะเน้น เฉพาะกิจกับพิเศษเนาะค่ะเนาะอย่างอื่นก็เล่นได้คือกันแต่ว่า ถ้าเขาเห็นตามสถิติมา สถิตินี่คือ เฉพาะกิจกับพิเศษนี่เขาดี เฉพาะกิจกับพิเศษเขาดี ชุดรูดชุดวิ่งก็มีห้ามีหกมีเจ็ดเนาะค่ะเนาะ ตัวที่ท่านผู้ชมควรพิจารณาก็มีอยู่สิบสองชุดมีห้าหกห้าเจ็ดหกเจ็ดหกสาม หกแปดหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ หกสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งสี่หกศูนย์ เลขสามตัวเจ็ดหนึ่งหก กับเจ็ดแปดหกเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมลองไปพิจารณามือ ตัวเลขแนวทาง มือนี้ก็เข้าไป สองน้อยสามน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ ที่แน่ๆเน้นหนักคือน้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษกับท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน นำตัวเลขแนวทางไป <coughs> พิจารณาก็ขอให้ รับเงินเข้ากระเป๋าเต็มๆเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ